อ๋อครับ ตอนนี้มาเบิ่งคนงานตัดอ้อยนะครับเด้อ หยุดขุดมันก่อนครับ หยุดขุดมันแล้วก็เลยมาเบิ่งคนงานตัดอ้อย เพิ่นมาตัดอ้อยให้ครับ เพิ่นให้ตันละ 800 ครับ เถ้าแก่เพิ่นให้ตันละ 800 ก็เลยมา
ตัดอ้อยได้เงินหลายกว่าขุดมันนะครับ เครื่องมือได้เงินพันครับ
เตี้ย
เบิดมื้อได้ 2-3 พันครับ สบายมากครับ เบิ่งวิธีตัดครับ
เออ ครับ เบิ่งคนงานเพิ่นตัดให้เบิ่งเด้อครับ ว่า เก่งคักครับ เบิ่งเด้อครับ เด้อ คน โอ้ เก่งคักครับ เก่งแท้ๆ อ๋อ เอาครับ เบิ่งเด้อครับ เบิ่งตัวอย่างเพิ่นเด้อครับเด้อ ตัดอ้อยอ่ะ เออ เพิ่นได้มื้อละ 2,000 บ่ครับ อันนี้ผู้ใหญ่ละได้อเนี่ยครับเนี่ย เพิ่นตัดอ้อยเก่งครับ เบิ่ง เพิ่นได้มื้อละ 2,000 2,000 ครับ เพิ่นว่าได้หลายกว่าอันรับจ้างขุดมัน
นี่สมนา นี่นะสมนาของแท้ครับ
นี่นะครับสมนาเพิ่นน่ะ
ของแท้ครับ ของแท้
หนู 400
นี่ละครับ สมนาเพิ่นน่ะ เพิ่นได้มื้อละ สองคนผัวเมียเพิ่นได้ 2,000 กว่าบาทครับ มื้อหนึ่งอะ ตัดอ้อยกองครับ ตัดอ้อยสด อ้อยก็ตัดง่ายๆครับ เบิ่งขวา เอ้ย เออ นี่นะครับ มื้อนี้เพิ่นมาตัดอ้อยให้ เถ้าแก่พา ผู้ใหญ่บ้านพาครับ เพิ่นมาตัดอ้อยให้ เออ ก็เลยหยุดการขุดมันก่อน พุ้นนะครับ เพิ่นแบกพร้อมพุ้นน่ะ อ้อยยาวคัก เบิ่งนะครับเด้อ เออ ปีนี้ให้ตันละ 800 บาท โอ้ ครับ เพิ่นตัดเก่ง พุ้นนะครับ อ้อย โอ้ย งามคักครับ เป็นตาได้ครับ เมื่อวานนี้เอาเงินมัน ที่นี่มาเอาเงินอ้อยก่อนครับ ที่เนี่ย เอาเงินอ้อยเสร็จแล้วก็สิไปเอาเงินมันต่อครับ เออ ปีนี้มีแต่สิเอากับเอาครับ ปีเนี้ย เอาอย่างเดียว โอ้ พุ้นนะครับ เบิ่ง โอ้ย เก่งครับ เก่ง เก่ง เอาตัดโซ่อีก เบิ่งดูครับเด้อ ก่อนสิไปอะ ตัดโซ่อีกก่อนเด้อ ก่อนสิไปเบิ่งผู้อื่น ตัดอีกเรื่อยๆ อะครับ เบิ่งพู้นนะครับ เบิ่ง เบิ่ง โอ้ย โอ้ย เก่งครับ พู้นเบิ่ง เบิ่ง เออ สุดยอด เบิ่งนะครับเด้อ เบิ่งเป็นตัวอย่างเด้อ ผู้อื่นตัดอ้อยนะครับ อย่าไปเลียนแบบคือเพิ่นเด้อ เดี๋ยวมีดสิหลุยใส่ขา คันเลียนแบบคือเพิ่นบ่ได้เด้อครับเด้อ เออ ห้ามเลียนแบบ เอาครับ ไปเบิ่งผู้อื่นอีกเรื่อยๆ ครับ ไปเบิ่งรถไถขึ้นอ้อยก่อนครับ เอ้ย อ้อยงามคักครับ ปีนี้อะ ปีนี้เป็นอาเซียอ้อยครับ ที่นี่อะ วันนี้นี่เป็นอาเซียมัน ที่นี่มาเป็นอาเซียอ้อยก่อนครับ K11 เด้อครับเด้อ นี่ครับ K11 ครับ เบิ่งรถพวก สูงยาวอาลาดครับ เบิ่ง K11 พู้นครับ รถไถอะ เออ <coughs> ผู้ใหญ่บ้านพาครับนี่ เพิ่นมาเหมา ตันละ 800 ครับ เพิ่นมาเหมาให้ครับเนี่ย เบิ่งเลยครับ เบิ่งเลย คุณครับ คนงาน คนงานมีอยู่ 10 คนครับ คนงานน่ะ หากอยู่ทั่วทีปทั่วแดนครับ อยู่หลายหม่อง เออ คนงานมีหลายอยู่ครับ คนงานน่ะ หากตัดเป็นนาครับ มีแต่ มีผู้สาวผู้หนึ่งครับ หุ่นดีๆ ครับอยู่เนี่ย เออ เออ ฮะ ไปเปิดยูทูบเบิ่งเด้อ ย่า เออ ลงยูทูบ เออ ไปเบิ่งผู้ช่วยละแล้วตัดวันนี้เดี๋ยว หูย เก่งขนาดว่าตัดเอา ตัดเอาเลย ครับ เบิ่งคนงาน มื้อนี้มีคนงานอยู่ 10 คนครับ เอาครับ มาเบิ่งคนขึ้นอ้อยครับ ที่เนี่ย รถไถขึ้นอ้อยครับ นี่ล่ะ หยุดมัน มาเอาอ้อยก่อนที่เนี่ย มีอ้อยอยู่ 20 ไร่เด้อครับเด้อ อ้อยอ่ะ เบิ่งวิธีเพิ่นคีบอ้อยครับเพิ่น นี่ตัดอ้อยสด นี่แหละครับ เจ้าของผู้เหมา เพิ่น ปีนี้เพิ่นบ่จ้างคนงานมาขับรถให้ครับ เพิ่นขับเองคีบเองครับ ขับเองคีบเอง ขับเองคีบเอง ไปครับ ไปแล้ว เอาครับ เบิ่งเด้อ เอา เอาครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อ อย่าลืมกดติดตามให้ผมนำด้วยนะครับเด้อ คลิปต่อไปผมก็สิลงอีกครับ หยุดการขุดมัน อ๋อครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ล่ะครับเด้อ อย่าลืมกดติดตามให้ผมแน่เด้อครับเด้อ ยังได้ผู้ติดตามหน่อยๆ นึงครับ